บ้านฟิล์มธนภัทรเคลียร์สัมพันธ์ปรางกัญญ์ณรัณ ตอบชัดสถานะนางเอก ออกสจวตเป็นพระเอก รับบทล่าสุดทำคนเข้าใจผิด บ้านฟิล์มธนภัทรเคลียร์สัมพันธ์ปรางกัญญ์ณรัณ หลังรับมีคนคุย ถ้าให้เอ่ยชื่อพระเอกแถวหน้าของช่องวัน ก็ต้องมีชื่อของฟิล์มธนภัทรกาวิละอยู่ในโผนั้นด้วย ซึ่งเส้นทางชีวิตของพระเอกคนนี้ดูเหมือนจะโชคดี เข้าวงการเล่นละครก็เริ่มมีชื่อเสียง และกลายเป็นที่รู้จักในเวลาอันรวดเร็วฟิล์มธนภัทรแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว โด่งดังเป็นพลุแตกจากละครเรื่องเมีย สองพันสิบแปด ทำให้เขาขึ้นแท่นเป็นสามีแห่งชาติในตอนนั้น และสร้างปรากฏการณ์ฟิล์มห้างแตกมาแล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ฟิล์มธนภัทรใช้เวลาแค่ไม่กี่ปีในการทำงาน ก็ประสบความสำเร็จในอาชีพนักแสดง อาชีพที่เขาใฝ่ฝันอยากจะทำมาตั้งแต่เด็กๆ และเมื่อมีโอกาส ฟิล์มจึงยอมทิ้งอาชีพสจ๊วตเพื่อมาทำตามความฝันของตัวเอง สำหรับผมการตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพไม่ได้ยากเลย เพราะผมไม่ฟังเสียงคนอื่น ผมฟังเสียงหัวใจตัวเอง เพราะผมอยากทำงานในวงการอยากเป็นนักแสดงมาตั้งแต่เด็ก แล้วทำไมเราต้องฟังเสียงคนอื่น มันคือความฝันของเรา ถึงแม้มันจะไม่ประสบความสำเร็จ ตอนที่ผมจะเปลี่ยนอาชีพจากสจ๊วตมาเป็นนักแสดง มีคนรั้งผมไว้เยอะมาก เขาจะพูดว่าไปทำไม มันมีคลื่นลูกใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะ เงินก็ไม่ได้เยอะ แต่มันคือความฝันของผม ไม่ใช่ความฝันเขา แล้วจะให้คำพูดคนอื่นมาหยุดยั้งความฝันของผมหรอรู้ไหมหลายคนที่เป็นมหาเศรษฐีระดับโลกก็เกิดจากการที่เขาทำตามความฝันของตัวเอง ฮือฮากันไม่น้อยเลยกับหนุ่มฟิล์มธนภัทรที่ได้รับบทบาทละครคุณชายช่องวัน สามสิบเอ็ด ครั้งแรก โดยเจ้าตัวเผยว่าอยากรับบทละครแบบนี้มานานแล้ว เพื่อพิสูจน์ตนเองในบทบาทที่หลากหลายมากขึ้น และพัฒนาฝีมือการแสดงของตนเองไปอีกขั้นหนึ่ง โดยเจ้าตัวพยายามหมั่นสังเกตอากัปกิริยาต่างๆ ของผู้คนเพื่อนำมาปรับใช้กับการแสดงและอยากให้ผลงานออกมาดี เจ้าตัวทุบสุดตัว และครั้งนี้หนุ่มฟิล์มขอพลิกบทบาทใหญ่ในการรับบทในครั้งนี้ ลุ้นมานานกับความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มฟิล์มธนภัทรกาวิละ กับสาวปรางกัญญ์ณรัณวงขจรไกล จากที่ทั้งคู่ได้มีโอกาสได้ร่วมแสดงละครเป็นคู่พระนางที่เคมีเข้ากันสุดๆ ทำให้แฟนคลับต่างจิ้นให้ทั้งคู่ร่วมปลูกต้นรักด้วยกัน แต่สุดท้ายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังหยุดอยู่ที่พี่น้องเหมือนเดิมแต่สำหรับหนุ่มฟิล์มกลับได้เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์รักกับสาวอื่น โดยที่เจ้าตัวยอมรับเองว่ากำลังศึกษาดูใจกับสาวนอกวงการ และเริ่มคุยกันมาเรื่อยๆ ตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ขอใช้คำว่าแฟน ซึ่งส่วนตัวหนุ่มฟิล์มก็ไม่ได้มีสเปคที่ตายตัวกับสาวนอกวงการคนนี้จึงไม่สามารถหาเหตุผลได้ว่าทำไมทั้งคู่จึงเริ่มคุยกัน ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ